คุณผู้ชมครับนิดาโพลออกมาเผยความคิดเห็นของประชาชนส่วนใหญ่ที่ยังหวังจะพึ่งนักร้องเรียนเพราะว่าต้องการความเป็นธรรมและก็ความรวดเร็วในการแก้ไขปัญหาแล้วก็สะท้อนการทำงานของหน่วยงานภาครัฐที่ยังล่าช้าอยู่นะครับส่วนความคืบหน้าคดีนักร้องเรียนไปรีดทรัพย์ตอนนี้ตำรวจบอกว่ากำลังเร่งรวบรวมข้อมูลแล้วก็ขยายผลหลังจากไปพบว่ามีผู้เสียหายอย่างน้อย2วงด้วยกันอ้างว่าถูกนายศรีสุวรรณจันยากับพวกเรียกทรัพย์ครับ พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางระบุบอกว่าหลังตำรวจเข้าไปค้นบ้านอดีตภรรยาของนายเอกลักษณ์วารีชนหรือว่าเอกปากน้ำเมื่อวานนี้ก็ได้ข้อมูลแล้วก็หลักฐานเพิ่มเติมจากนี้ก็ต้องมีการขยายผลกลุ่มผู้ต้องหาที่ยังไปพบคนที่เกี่ยวข้องทั้งคนใกล้ชิดแล้วก็บัญชีม้าด้วยโดยสัปดาห์นี้ครับชุดทำงานของตำรวจสอบสวนกลางจะมีการประชุมใหญ่เพื่อสืบสวนสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานและก็ความเชื่อมโยงไปยังคดีอื่นๆซึ่งจากการตรวจสอบก็ไปพบว่ายังมีผู้เสียหายอีกหลายวงมีมูลค่าความเสียหายกว่า100 ล้านบาท ขณะที่มีกระแสข่าวนะครับที่บอกว่ามีผู้เสียหายจากกรมฝนหลวงและการบินเกษตรและรวมไปถึงกระทรวงยุติธรรมติดต่อเตรียมเข้าแจ้งความกับผู้ต้องหากลุ่มนี้เบื้องต้นยังอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานจึงอาจจะต้องใช้เวลาอีกสักระยะ ส่วนจะออกหมายจับภรรยาของนายศรีสุวรรณจันยาหรือไม่นั้นก็ต้องดูพยานหลักฐานที่พนักงานสอบสวนจะนำไปยื่นขอหมายจับในสัปดาห์หน้าคาดว่าจะขอหมายจับเพิ่มอีก 2-3 คนครับ
ผมเชื่อว่าผมว่าเขาไม่ได้ชั่วเป็นนิสัย แต่ ไหลเข้ามาสู่วงจรอุบาท เขาก็จะพานโดนไปด้วย ผมสงสารผู้หญิงมากกว่า
เอ๊ะส่วนโครงการอื่นส่วนที่บอกว่าจะเป็นวงอื่นนี่ครับมันเป็นหน่วยงานรัฐเหมือนกันเป็น
ใช่ใช่ใช่เป็นคนงานแล้ว
กระทรวงเดียวกันหรืออะไรยังไงไหมฮะ
มันมีหลายเรื่องที่ทยอยเข้ามา ผมอยากให้เขาเข้ามาเร็วๆนะครับ แต่เราไม่บังคับเขาว่าสะดวกเมื่อไหร่ก็เข้ามา
สำหรับคดีนี้พนักงานสอบสวนออกหมายจับผู้ต้องหาแล้ว 4 คนค่ะ ประกอบด้วยนายศรีสุวรรณจันยา นายยศวริศชูกล่อมหรือว่าเจ๋งดอกจิก นางสาวพิมณัฐฐาจิระพุทธิภาคหรือว่าการ์ตูน และนายเอกลักษณ์ ด้านแกนนำพรรครวมไทยสร้างชาติ นายหิมาลัยผิวพันธ์หรือว่าเสหิ ย้ำนะคะว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องส่วนตัวของเจ๋งดอกจิก ที่ต้องไปตอบสังคมและต่อสู้คดีเอาเอง การที่เจ๋งเข้าร่วมงานกับพรรคก็เป็นไปตามโครงการสมานฉันท์สลายสีเสื้อก้าวข้ามความขัดแย้ง ซึ่งทุกคนมีอิสระในการทำงานตามแนวทางของตัวเอง แต่ว่าพรรคไม่มีผลประโยชน์และไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องค่ะ ขณะที่นิดาโพลเผยผลสำรวจความคิดเห็นเรื่องอาสาสมัครช่วยเหลือสังคมกับนักร้องเรียนระหว่างวันที่ 30 มกราคมถึง 1 กุมภาพันธ์ที่ไปสำรวจมาเป็นการสำรวจจากกลุ่มประชาชนตัวอย่าง 1,310 หน่วยตัวอย่างนะคะ เป็นการถามความคิดเห็นต่อปรากฏการณ์ผู้เดือดร้อนเข้าขอความช่วยเหลือจากอาสาสมัครช่วยเหลือสังคมพบว่าร้อยละ 55.5 ระบุว่าผู้เดือดร้อนต้องการได้รับความเป็นธรรมรองลงมาร้อยละ 50.38 ระบุว่าผู้เดือดร้อนต้องการความรวดเร็วร้อยละ 39.69 ระบุว่าต้องเป็นข่าวหน่วยงานราชการหรือเจ้าหน้าที่รัฐถึงจะใส่ใจติดตามช่วยเหลือค่ะ แต่เมื่อไปถามมุมมองต่อปรากฏการณ์ข่าวนักร้องเรียนที่ออกมาในช่วงนี้พบว่าร้อยละ 48.55 ระบุนะคะว่าอาจจะมีผลประโยชน์บางอย่างแอบแฝงอยู่ร้อยละ 28.85 ระบุว่าเป็นการเสนอความจริงต่อสังคมร้อยละ 25.65 ระบุว่าเป็นปรากฏการณ์หิวแสงของนักร้องเรียนบางคนและนี่เป็นผลสำรวจจากนิดาโพลค่ะ